สวยจัง ทำสวยจังเลยสาธุค่ะ
ไม่ต้องก้มนะครับตั้งตัวตรงๆ
ครับสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับ
พวงมาลัยเป็นสิริมงคลเลยจ้าน้ำก็แบ่งเป็นสิริมงคลนะจ้า
สาธุสาธุครับผม
แล้วเป็นสิริมงคลจ้า
วางได้ครับหลวงตาผ่านแล้ววางลงได้นะครับวางได้เลยพี่
รับแล้วค่ะ
วางได้เลยเด้อ ครับพี่สวัสดีครับผมไปแคปภาพด้วยพี่เด้อจับไปให้อยู่นะครับเมื่อกี้ สาธุสาธุ วางได้เลยคุณพ่อวางได้เลยครับผม พี่น้องว่าตั้มดั้มซิ่งบ่นะครับตั้มดั้มซิ่งครับ สาธุสาธุ
ไม่ต้องก้มครับเงยหน้าขึ้นมาขึ้นอีกครับขึ้นอีก
ทำตรงๆค่ะ
ยืดตัวตรงไว้นะครับยืดตัวตรงไว้ก่อนครับสาธุครับผม พวงมาลัยเก็บไว้บูชาพระที่บ้านนะครับ สาธุสาธุ ครับขณะนี้เวลา 9:51 น.นะครับ สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคน
ยิ้มบาทนี่ยิ้มพร้อม ตรงเลยครับ ยิ้ม
สาธุสาธุครับ
ว่าหลวงปู่เดี๋ยวน้ำแข็ง น้ำแข็งให้หลวงปู่
พี่จับด้วยนะ สาธุสาธุครับผม
อันน้ำแข็งว่าหลวงปู่
เอาใส่รถเลย เดี๋ยวมีรถหมอตามมา
สาธุสาธุครับผม
วางเลยค่ะวางเลยค่ะวางเลยค่ะพวงมาลัยกลับบ้านได้นะคะ พวงมาลัยกลับบ้านได้นะคะ วางลงเลยค่ะ มีเจ้าหน้าที่รับนะคะ
บ่ต้องก้มครับนั่งตรงๆเลยบ่ต้องก้มลงครับ
วางเลยค่ะ รับแล้ววางเลยค่ะวางลงเลยค่ะ
ยกขึ้นครับยกขึ้นก่อนสปอนเซอร์ด้วยสปอนเซอร์ด้วยครับ
พวงมาลัยกลับบ้านเลยนะคะ
เอาน้ำเย็นให้เด็ก วางลงอันนั้นวางลง
ดูน้ำขึ้นเลยครับจะไม่ต้องการความยกอะไร
ยกไปนะครับยกไปรอหลวงตาครับ
กลับบ้านได้นะคะ วางลงเลยค่ะท่านรับแล้วค่ะ วางลงเลยค่ะท่านรับแล้ว วางเลยค่ะท่านรับแล้ว
ยกของ
คุณยายอายุกี่ปีแล้วครับเนี่ย
ผลไม้ให้หมด
70กว่าจ้ะ
70กว่าบ่คุณยายนะครับ
เขาก็70
กำลัง70เนาะครับโอ้มารอหลวงตาโดนแล้วบ่คุณยาย นี่เอาคุณแม่จะแจกนม
คนจากหลวงตาด้วยจ้ะเด้อ
แจกนมคุณยาย
เป็นชีวิตมงคล
นะครับ เอาแกะเอาได้เด้อคุณยายเด้อ น้ำแกะเป็นมงคลได้ ครับนมเอาไว้ไปดื่มอยู่บ้านเด้อ ครับผม พวงมาลัยก็เอากลับบ้านคุณแม่หลวงตาให้แล้วเด้อ ครับผม ครับ น้ำอยากได้อีกก็เอาเด้อคุณยายเด้อเอาอีกก็ได้ ครับผม นะครับบรรยากาศ ด้านหลังนะครับ ครับผมตั้มดั้มซิ่งครับสวัสดีครับผม หยิบได้เลยนะครับเด้อหยิบให้ตัวน้อยน้ำ หยิบให้ตัวน้อยนะครับ หยิบเลยครับหยิบได้เลยครับ หยิบได้เลยพี่หยิบได้เลยไม่ต้องอายเด้อหยิบได้เลยแจกลูกแจกหลานที่บ้านก็ได้ครับ หยิบได้เลยครับ นี่ก็จะแบ่งแจกไปเรื่อยๆนะครับให้ ญาติธรรมท่านได้หยิบ ไปดื่มไปทานกันนะครับ ลุกได้เลยครับทีนี้ลุกได้เลยนะครับ หลวงตาบุญชื่นครับผม ลุกได้เลยนะครับลุกได้เลยครับผม ลุกได้เลยครับ <laughs> มาดูโรงทานน้ำนะครับ อันนี้โรงทานน้ำครับ ไอจากไหนนี่พี่
ผู้ใหญ่บ้านนาคำมูลครับ
ผู้ใหญ่บ้านนาคำมูลอ๋อผู้ใหญ่บ้านนาคำมูลครับท่านนำ น้ำอารมณ์มาเป็นโรงทานนะครับ ครับวันนี้ 10:34 นะครับนาทีนะครับ 10:34 นาทีสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับ ครับก็หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธนะครับท่านธุดงค์มุ่งหน้าบ้านหนองนาไฮ นะครับ มุ่งหน้า บ้านหนองนาไฮ ตำบล ซุมเส้านะครับ อำเภอเพ็ญ นะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับผม
เอาวางได้เลยนะครับเอาวางได้เลยครับ แกะเอาไปบ้างก็ได้นะครับ เอาวางได้เลยครับ ยกน้ำขึ้นครับยกน้ำขึ้นครับ วางได้เลย
อันนี้ถวายไหมครับ ถวายครับหลวงตารับเลยครับเอาพวงมาลัยท่านคืนครับผม
เอาวางได้เลยครับเอาน้ำวางได้เลยครับเอาน้ำวางได้เลย วางได้เลยครับเดี๋ยวมีคนมาเก็บไปนะครับ เก็บไปครับ วางได้เลยครับยาเดี๋ยวมีคนมาเก็บไปครับ
มองหน้าหลวงตานะครับ ไม่ต้องยกสูงนะเหมือนหน้าอกพอไม่ต้องก้มนะครับเนาะ ยิ้มให้หลวงตาด้วยนะครับ
ยิ้มค่ะหลวงตา
สาธุสาธุครับผม
เอายิ้มน้ำครับยิ้มน้ำยิ้มน้ำเพื่อนๆเลย ขอบคุณครับ
สาธุสาธุครับผม ครับสาธุอนุโมทนาบุญกับญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับ สาธุสาธุครับ
วางได้เลยครับ วางได้เลยครับ
สาธุสาธุ
วางได้เลยครับ เอาอะไรมาแลกกันนะเชือก อ้าวเหรอ ทิ้งเลยเหรอ
ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับและกดกระดิ่งไว้ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ